ทีนี้เราจะมาเริ่มทำวิจัยกันแล้ว
เอ่อการ งานวิจัยที่เราสนใจเนี่ยเราจะสนใจว่าอาจารย์หนึ่งมหาวิทยาลัยคืออยู่อุตรดิตถ์แล้วอยากจะไปทำที่สงขลานี่เราก็ค่อนข้างจะไม่เห็นด้วยถ้าอยากจะทำเกี่ยวกับสุวรรณภูมิก็ขอให้อยู่ใกล้ๆสุวรรณภูมิหรือว่าจะไปทำระยองก็ยังได้เราจะค่อนข้างที่จะเริ่มสนใจนะคะถ้ามาจากมอ เราก็อาจจะสนใจเรื่องการประเมินมูลค่าการสูญเสียอากาศจากโครงการของรัฐที่ทำให้เกิดการกัดเซาะชายฝั่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าสนใจแล้วก็เหมาะกับสถานที่ทำช่วงนี้เป็นช่วงที่คิดว่าจะควรจะทำอะไรหรือดิฉันก็สนใจพวกภาษีค่าธรรมเนียมต่างๆของอบตที่จะออกได้เช่น betterment tax ว่า ราคาที่ดินสูงขึ้นมันน่าจะต้องจ่ายอะไรนะหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
อ่ะอันนี้จัดฉากใหม่นะครับทีนี้ พอพอไอ้เรื่องไอ้โจทย์แบบอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่ผมว่าใครๆก็ต้องทำอยู่แล้วเราสนใจอยากจะวิจัยเรื่องไหนเราก็ต้องมานั่ง จับประเด็นพวกเนี้ยมานึกๆเอาในใจนะครับว่าเออมันมีเรื่องอะไรบ้างล่ะนะครับเราอยากทำอะไรทำนองนี้เป็นต้นนะครับทีนี้ พอพอเรามีภาพอย่างนี้อยู่ในสมองแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสมมุตินะ การบุกรุกป่าไม้การสูญเสียที่ดินมลพิษ ทางน้ำนะครับ ปะการังอะไรต่างๆนานาก็ก็เป็นภาพที่เราจะวาดขึ้นมา แต่ปัญหาอันที่หนึ่งก็คือว่าสมมุตินะ เราไปสกว แหล่งเงินทุนนะครับสกวก็ชื่ออาจารย์อะไรวะ ศิลาพร เธอจะทำวิจัยเรื่องอะไรเราก็บอกว่าเนี่ยหนูสนใจมลพิษทางเสียงสุวรรณภูมิ แล้วอาจารย์ก็ถามเออแล้วจะวิจัยยังไงเหรอ นักวิจัยใหม่อ่ะชอบบอกว่า หนูจะทำทุกอย่างเลยคือหนูเนี่ยหนูจะวิเคราะห์ทางเสียงนะครับเป็นหลักแต่นอกจากเสียงแล้วหนูจะดูระบบนิเวศด้วยอ่าแล้วหนูก็จะวิเคราะห์ปัญหาจราจรเสร็จแล้วหนูก็จะดูเรื่อง greenhouse gas แล้วหนูจะมีนโยบายเออ แล้วอาจารย์จิราพรเขาก็จะไล่คุณกลับบ้านเขาบอกว่าไปเรียนวิจัยมากับใครฮะกลับไปใหม่นะแล้วเด็กก็จะงงว่าเอ๊ะ ก็อุตส่าห์อยากจะลงทุนลงแรงทำให้เต็มที่ให้คุ้มค่าเงินแล้วแล้วยังทำไมมาว่างานเราห่วย เพราะฉะนั้นปัญหาข้อที่หนึ่งกับคนทำวิจัยเนี่ยก็คือ หวังดีในเชิงที่ว่าอยากให้งานเนี่ยมันใหญ่คุ้มค่าเงินแล้วก็ทำครบทุกเรื่องก็คือ คืออย่างสมมติอาจารย์ฝนอย่างเงี้ย คือกล่าวว่าเนี่ยฉันจะวิจัยสุวรรณภูมินี้แล้วนี่นะพอฉันวิจัยเสร็จเนี่ยคนอื่นไม่ต้องมาวิจัยเลยนะเพราะฉันทำหมดทุกอย่างแล้ว <laughs> อย่าคิดอย่างนั้นนะครับเพราะว่าโลกของการวิจัยมันตรงกันข้าม เวลาอาจารย์ทำวิจัยเนี่ยอาจารย์ต้องทำงานของอาจารย์ให้เล็กไม่ใช่ให้ใหญ่ เพราะถ้างานอาจารย์วิจัยใหญ่เมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยนะ อาจารย์จะลงลึกไม่ได้อาจารย์ก็จะบ๊อบแบ๊ะบ๊อบแบ๊ะเหมือนกับเด็กป สี่ เล่าเรื่องให้ฟัง Greenhouse gas เขียนมาสี่หน้า จราจรอีกห้าหน้า แล้วก็ลงลึกไม่ได้สักเรื่องหนึ่ง พอบอแบะบอแบะทุกเรื่อง แล้วเราเอาไป present เนี่ย คนเขาบอกว่ารู้แล้ว ใครเขาก็รู้ ไทยรัฐมันก็ทำได้อย่างเงี้ยเดลินิวก็ทำได้ <laughs> ไม่ต้องให้อาจารย์มหาลัยทำ เนื่องจากความหวังดีของเราอยากทำให้งานมันใหญ่ครบถ้วนวิเคราะห์ทุกด้านทุกเรื่องเนี่ย นั่นแหละคือ กับดัก อันแรกของนักวิจัยมือใหม่นะครับ แล้วก็จะทำให้งานของเราเนี่ย นี่ปัญหาคืออะไร ถ้าอาจารย์จะถามว่าการที่งานวิจัยใหญ่มันเสียยังไงเหรอ เพราะมันตอบโจทย์ทุกเรื่อง ข้อเสียก็คือว่าสมมติอาจารย์มีเวลา สิบสอง เดือนนะครับ แล้วอาจารย์ต้องทำ หกเจ็ด เรื่องในนี้เนี่ย แต่ละเรื่องอาจารย์ก็ทำได้แค่ สอง เดือน <laughs> สอง เดือนอาจารย์ก็ลงลึกไม่ได้ เก็บข้อมูลก็แบบหยาบๆนะครับ เก็บข้อมูลหยาบ เครื่องไม้เครื่องมือที่จะวิเคราะห์ก็หยาบ สมการแทนที่จะใช้เป็น non-linear อาจารย์ก็ทำไม่เป็นก็ใช้แค่ linear function เพราะว่า non-linear มันต้องไปอ่าน Green อีก หก เดือนกว่ามันจะอ่านออก เพราะฉะนั้นงานของอาจารย์ก็จะไม่ลึก พองานมันไม่ลึก คนก็ไม่ buy งานอาจารย์ เพราะงานตื้นๆเนี่ย ใครเขาก็ทำได้ เด็กปอตรีก็ทำได้ ไม่ต้องมาใช้อาจารย์มหาลัยทำ เพราะฉะนั้น ข้อเสียอันแรกก็คืออย่าทำงานใหญ่นะครับ ทำงานให้ เล็กนะ เล็กแต่ว่าใช้ความลึกเนี่ยเป็นจุดขายนะครับ ไม่ใช่ใช้ความกว้างนะครับ เพราะฉะนั้นศัพท์คำที่หนึ่ง ของการเป็นนักวิจัยที่ดีก็คือความเป็นที่เรียกว่า focus research ก็นะ ให้หาปากกา นะครับ focus research ก็คือทำงานวิจัยให้แคบ ก็คือโฟกัสมาที่จุดจุดเดียว นะครับ แล้วฝรั่งเขาจะถามเวลาเราไปทำงานกว้างๆเนี่ยนะเขาก็จะบอกเลยเฮ้ย งานคุณไม่เป็น focus research เลย มันทำทุกเรื่องแล้วมันเสร็จไปหมดได้มัน แย่ไปหมด เพราะฉะนั้น ประเด็นที่หนึ่ง focus research ก็แปลว่า แคบนะแคบ แคบในแง่ของประเด็น นะครับ แต่ว่ามีความลึก อาจจะในเรื่องของ อวิธีการศึกษา เวลาคุณไปอ่านพวก journal ฝรั่งเห็นไหมครับ เขาลงตัวสมการ เขามีแบบจำลอง เขาพัฒนาความลุ่มลึก เขามี utility function cost function ที่มันละเอียดกว่าเก่า ถามว่าเขาทำอย่างนั้นได้เพราะอะไร เพราะว่าเขาทำเรื่องเล็กๆ ทีละเรื่อง แต่เขาลงลึก พอลงลึกแล้วเนี่ยมันก็เกิด การขยายเขาเรียกว่าพรมแดนทางความรู้ว่าเออสมัยก่อนนะ เรา run เป็น linear model เนี่ย เราเข้าใจว่ามันเป็นแบบนี้ แต่ตอนนี้พอเรา run เป็น non linear นะ แล้วก็พออาจารย์ชิดทำ non linear แล้วก็มาอาจารย์นัททำเป็น system estimation เฮ้ย ผลมันต่างกันเลยเว้ย เพราะนั้นไอ้ความลุ่มลึกเหล่านี้มันเป็นเขาเรียกว่าพรมแดนความรู้ใหม่ๆ ที่เขาอยากรู้กันนะครับ ส่วนความกว้างเนี่ยเราต้อง เปิดใจนิดนึงคือให้คนอื่นเขาวิจัยบ้าง อย่าคิดว่าคนเดียวจะทำหมดทุกเรื่อง อย่าง สุวรรณภูมิเนี่ยถ้าใครนะอย่างสมมติผมเดินไป ในมหาลัยสักแห่งหนึ่งแล้วมีอาจารย์คนหนึ่งบอกว่าเนี่ยเรื่องสุวรรณภูมิเนี่ย ผมทำมาหมดแล้วถ้าผมได้ยินอย่างนี้ผมก็อยากจะเดินหนีเพราะว่า รู้สึกว่ามันคุยกันละคนละคนละภาษานะครับเพราะฉะนั้นประเด็นคืองานวิจัยเนี่ยมันแทบจะ ไม่มีการไม่มีวันหมดสิ้นทำยังไงมันก็จะทำต่อได้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าเราก็จะเน้นเฉพาะส่วนแล้วก็จุดขายตรงนี้ก็คือการเจาะลึก นะครับนี่คือข้อที่หนึ่ง lesson เบอร์หนึ่ง ทำให้แคบแต่ว่าเจาะลึกแล้วก็คุณค่ามันก็จะเกิดขึ้น ทีนี้ <coughs> ลองมาดูว่า ในกรอบงานแบบนี้เนี่ย นะตอนนี้เรามีถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะ เรามีสองเรื่องแล้วที่ผมได้ให้ไว้ในการทำตัวเราให้เป็นนักวิจัยที่ดีนะครับอันแรกก็คือ Focus Research อันที่สองเนี่ยพูดไปเมื่อตอนต้นนะ เราอาจจะพอจำได้ผมเขียนให้ก็ได้ ข้อข้อที่สองนะ ของการเป็นนักวิจัยที่ดีก็คือ งานวิจัยเนี่ย ต้อง มีประโยชน์ ใช่ไหมครับเพราะว่าเราอะไรเราต้องขายของให้ได้เราต้องเป็นเหมือนกับ พ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวอ่ะไม่ต้องไปคิดมาก คือของมันต้องอร่อยมันต้องขายได้คนมันต้องกินจบ อาจารย์อาจจะบอกว่า แต่ฉันเกิดมาเป็นนักวิจัยเพื่อชาติฉันไม่ได้ทำเพื่อเงิน เพื่อชาติก็เหอะนะครับก็แปลว่า ต้องมีใครเอางานของเราไปใช้ได้อาจจะเป็นปลัดกระทรวงรัฐมนตรีอาจจะไม่ได้หมายความว่าจะต้องมีการจ่ายเงินกันนะแต่ต้องมีคนเอางานไปใช้พอเอางานไปใช้แล้วชาวบ้านมีความเป็นอยู่ดีขึ้นเออไอเนี้ยงานมีประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้น สองข้อแรกของของการเป็นนักวิจัยที่ดีก็คือคิดงานที่มีประโยชน์นะ แล้วก็เป็นงานที่มีความละเอียดลุ่มลึกก็คือใช้ความเป็นนักวิชาการของเราที่มีประโยชน์อย่างอาจารย์อาจจะถามว่าเฮ้ย วิจัยแบบลุ่มลึกมันดียังไงก็ถ้าถ้าถ้าอาจารย์ไม่อยากทำลึกใช่ไหมเราก็ไม่ต้องวิจัยให้มติชนมันเขียนคอลัมน์ให้อย่างนั้นใครมันก็ทำได้คือ วิเคราะห์แบบผิวเผินเนี่ยคนมันทำได้กันอยู่แล้วนะครับตามหน้าหนังสือพิมพ์แต่สิ่งที่เขาอยากให้อาจารย์มหาลัยทำคือทำอะไรที่มัน ลุ่มลึกไปกว่าไปกว่าการวิเคราะห์แบบผิวเผินโอเคนะก็อ่าสองเรื่องเรายึดหลักแล้ว หนึ่งอย่าทำเยอะ เน้นเรื่องเล็กๆแต่ทำให้ลึกสองทำในสิ่งที่มีคุณค่าเพราะว่าถ้าถ้าเราไปทำในสิ่งที่มีคุณค่าหรือมีประโยชน์ได้เนี่ย ผมว่าเราไม่อดตายแล้วชาตินี้เราลอยลำแล้วเพราะถ้าเป็นนักธุรกิจก็คือของเราขายได้ ยังไงเราก็มีค่านะครับ นี่ลองใส่ ใส่ภาษาไปตรงนี้นิดนึงอาจารย์อาจจะถามว่า โอ้อาจารย์ดิดพูดรู้เรื่องเปล่าเนี่ย งานวิจัยมีประโยชน์นี่ภาษาฝรั่งเขาเรียกว่างานวิจัยต้องมีอะไร contribution อ่าฝรั่งก็จะถามเลย อีกหน่อยอาจารย์ไป World Bank นะ งานวิจัยของคุณมี contribution อะไรอาจารย์ต้องตอบได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถ้าบอกว่าเออหนูทำเรื่องเสียงเพราะหนูสนใจเนี่ยอาจารย์เก็บกระเป๋ากลับบ้านนอนเพราะไม่มีใครก็สนใจกันอยู่ต้องบอกได้ว่าเสียงมันดียังไง รู้แล้วมันดียังไงนะครับนอกจากคำว่า contribution แล้วอาจจะเจอคำว่าอย่างนี้ value added งานอาจารย์สร้างอะไรใหม่ๆ ที่มีมูลค่าเพิ่มบ้างอาจารย์ชี้แจงให้ได้ ขายของให้ได้อะพูดง่าย